You can't just give it away like it means nothing.
และจัดทำพิธีเปิดปฏิบัติการช้างเผือกเมืองงามในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมให้สวยงาม น่ามอง เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง สร้างจิตสำนึกสาธารณะของประชาชนในการรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกัน สาม สนับสนุนและส่งเสริมกลไกการขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมแบบบูรณาการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในงานนี้ประกอบด้วยกิจกรรมการตรวจและซ่อมแซมหลอดไฟสาธารณะ การดูดโคลน การล้างท่อรางระบายน้ำ ซ่อมแซมฝารางระบายน้ำ การแกะแผ่นป้ายโฆษณาและใบปลิวตามเสาไฟฟ้าและรั้วบ้าน การตัดแต่งกิ่งไม้ ถางหญ้า กวาดฝุ่นตามท้องถนน ล้างขัดทำความสะอาดตลาดแผงลอยท้ายถนน ตั้งแต่หน้าสุสานคริสเตียนถึงสามแยกวงเวียน และหน้าสุสานคริสเตียนถึงหน้าวัดคริสเตียน ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันศุกร์ของสัปดาห์ตลอดทั้งปี
Alive. Your love washes over like a tidal wave.
วันนี้ต้องขอชื่นชมทางเทศบาลตำบลช้างเผือกที่จัดกิจกรรม Big Cleaning Day จากที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกได้กล่าวรายงานว่าวันนี้เป็นวันเปิดกิจกรรม แต่กิจกรรมดีๆที่ท่านนายกกล่าวรายงานมาทั้งหมด ไม่ใช่ทำเฉพาะวันนี้ แต่จะทำทุกวันศุกร์นะคะต้องขอชื่นชม ฝากชื่นชมไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ชื่นชมไปยังเทศบาลนครเชียงใหม่ที่ให้ในการร่วมมือกันในทำกิจกรรม ในการอนุเคราะห์เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ ในฐานะองค์กรปกครองท้องถิ่นด้วยกัน ที่จะสามารถร่วมมือกันได้นะคะ